ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joeydogmaster แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยากจะมาพูดถึงคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่เราได้ดูเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ที่ผันตัวมาเป็นครูฝึกตอนนี้กำลังดังมากๆนะคะ แต่ทำไมเราต้องเดือดร้อนนะคะ เพราะว่าเขาพูดถึงไซบีเรียนฮัสกี้นะคะ ว่าไซบีเรียนฮัสกี้เป็นหมาลากเลื่อนและไม่เหมาะที่จะเลี้ยงในเมืองไทย เพราะไม่สามารถทำอะไรได้เลยในเมืองไทยนะคะ ซึ่งมันไม่จริงนะคะ เข้าใจถูกแล้วว่าไซบีเรียนฮัสกี้เนี่ย เป็นหมาลากเลื่อนจริง แล้วมันก็ไม่ใช่หมาติงตองนะคะ มันขึ้นอยู่กับการฝึก ใช่เรารู้ว่ามันเป็นหมาลากเลื่อน มันมีพลังงาน เราต้องฝึกให้เขามีสมาธิ มีสตินะคะ แล้วก็เผาผลาญพลังงานอย่างถูกวิธี หมาของคุณก็จะเรียบร้อยน่ารักแบบนี้นะ คือเราเลี้ยงไซบีเรียนมา 3 รุ่นแล้วทำไมเราต้องเดือดร้อน เพราะเราเป็นคนที่รักไซบีเรียนบ้าไซบีเรียนมากๆ พอเราฟังใครพูดถึงไซบีเรียนผิด ให้ข้อมูลผิด เราก็อยากจะมาพูดถึงนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยไซบีเรียนทำอะไรไม่ได้เลยในเมืองไทยเนี่ย หมายความว่าคุณไม่มีหิมะให้ลาก งั้นคุณก็ไม่ควรเลี้ยงเชฟเพิร์ดเด็กคนธรรมดา เพราะว่าเชฟเพิร์ดเขาเอาไว้ฝึกกับสุนัขตำรวจถูกปะถูกปะงั้นบีเกิลคุณก็เลี้ยงไม่ได้เดเป็นรากเหง้าของบีเกิลมันทำอะไรอะแต่ละสายพันธุ์มันก็มีรากเหง้าที่มันทำงานมาชเนาเซอร์อะไรเงี้ยงั้นคุณก็เลี้ยงไม่ได้เดคือทุกสายพันธุ์เนี่ยตอนนี้เราไม่ได้ทำงานเราไม่ได้เหมือนคนสมัยก่อนอะ เราเลี้ยงหมาแบบลูก เพราะฉะนั้นทุกสายพันธุ์น่ะเลี้ยงได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาเพียงพอ คุณเข้าใจหมา คุณมีเวลาฝึก ให้มันเป็นเด็กดีน่ารัก แล้วเราถามว่า2ตัวนี้ทำอะไรได้ไหมหนึ่งคือเราฝึกให้เรียบร้อยน่ารักเนี่ยไม่ต้องพูดถึง เพราะเราเป็นครูฝึก แล้วเราใช้จิตวิทยาในการฝึกสุนัขทุกสายพันธุ์ค่ะ เราใช้ความเข้าใจในการฝึก และเขาช่วยเราทำอะไรบ้าง แน่นอนหนึ่งถ่ายโฆษณาค่ะ ทำเงินให้เรานะคะ แล้วก็ช่วยฝึกหมาตัวอื่นๆที่เข้ามาในโรงเรียนนะคะทำไมถึงช่วยฝึกหมาได้อะเพราะว่าหมาทุกตัวทุกสายพันธุ์ไม่ต้องพูดถึงไซบีเรียนพันธุ์เดียวนะ ถ้าเราฝึกให้เขามีความสมดุลทางด้านจิตใจนะคะ มีความมั่นคงล่าเริง สมมุติตัวนี้เป็นบุคลิกล่าเริงนะคะ แล้วก็จะเอาเขาไปช่วยฝึกน้องหมาที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ หรือว่าน้องหมาที่ถูกทำร้ายมา น้องหมาที่มีปัญหาทางจิตบางอย่างที่จะต้องใช้หมาล่าเริง เป็นสายแบ๊วโลกสวยแบบอเล็กซ์ ไปฝึกนะคะ หรือว่าเด็กที่เป็นโรคซึมเศร้า คนที่มีปัญหา มีโรคประจำตัวกลัวหมา เราก็ใช้น้องหมาแบบอเล็กซ์ ซึ่งมันเป็นไซบีเรียนอะ มันก็ฝึกได้นะคะ สอนได้นะคะ ทำให้เขากลับมาเป็นปกติ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนเดิม ส่วนไซรัสเนี่ยจะมีบุคลิกที่ไม่ได้โลกสวยขนาดนั้นนะคะ ไซรัสเป็นหมาเจ้าเล่ห์ เราก็จะดึงความเจ้าเล่ห์และมีความไม่ยอมนิดๆ แต่ว่าไม่ได้ดุของไซรัส มาฝึกหมาแบบไหน มาฝึกหมาที่คิดว่าตัวเองอะกลางเหลือเกิน เก่งเหลือเกิน ไอ้พวกกลางเหลือเกิน เก่งเหลือเกิน อีโก้สูงเหลือเกินเนี่ยหมาพวกนี้นะคะ จะต้องใช้ไซรัสเป็นตัวปราบนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมว่าเฮ้ยหมาเนี่ยมันมีประโยชน์นะ ทุกสายพันธุ์ เราไม่ได้เอาเขามาลากเลื่อนยอมรับค่ะ เพราะว่าเราเป็นประเทศไทยนะ แล้วก็คนส่วนใหญ่สมัยนี้ที่รักหมาทุกคนเลย ทุกคนส่วนใหญ่ที่เราเจอนะ เลี้ยงหมาในบ้าน มีการเปิดแอร์สลับพัดลมแน่นอน แล้วหมาที่เกิดในประเทศไทยสามารถทนได้ในอากาศร้อน แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเอาไซบีเรียนไปเลี้ยงนอกบ้านนะ อันนี้ไม่เห็นด้วยนะ มันก็จะเป็น heat stroke นะคะ คือเลี้ยงในบ้านอะบางทีเราก็เปิดพัดลม อ่ะตอนนี้เฮ้ยร้อนมากๆแล้วตอนนี้เปิดแอร์ตอนคืนเปิดแอร์อยู่แหละ ตอนกลางวันเปิดแอร์4ชั่วโมง เบรกแอร์ไหมเบรก2ชั่วโมง เปิดพัดลม สลับกันสลับกันอย่างนี้ไม่ใช่แค่ไซบีเรียน ลูกค้าเราที่เลี้ยงชเนาเซอร์เลี้ยงลาบราดอร์เขาก็เปิดแอร์สลับพัดลมนะคะ คือเพราะฉะนั้นเราอยากจะมาแจกแจงนะคะ หรือมาแก้ตัวให้หมานะทุกทุกสายพันธุ์เลยว่า ไม่ใช่ว่าหมาใช้งานที่คุณบอกว่าเฮ้ยมันเป็นหมาลากเลื่อนอะ หรือว่ามันเป็นหมาไว้ใช้งานอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์ คำว่าไม่มีประโยชน์มันฟังดูรุนแรงนะ ประโยคนี้แหละที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราจะต้องมาแก้ต่างให้หมานะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มาฟังนะคะ ใครมีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับหมาตัวเองนะ หรือว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ย สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เรายินดีรับฟังเสมอค่ะ จิตวิทยาสุนัขไม่ยากหากเรียนรู้ด้วยหัวใจค่ะ บ๊ายบาย